สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านั้นทางช่อง 4 ทีวีสวรีชัยกับดิฉัน บุษยมาศนุ่มท้วมค่ะ และสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ มาจากหนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันอังคารที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 ค่ะ นี่เลยค่ะ อันตรายจากหัวกระสุนปริศนานะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยที่เจ้าหน้าที่ภายในท่าอากาศยานหัวหินเนี่ยนะคะ ได้พบหัวกระสุนปริศนาค่ะท่านผู้ชมคะ ภาพเล็กนี้เลยค่ะ ขนาดไม่เล็กเลยนะคะ ขนาด 11 มม ค่ะ ตกอยู่ใกล้กับเครื่องบินในขณะปฏิบัติการฝนหลวงทำให้นายวัฒนาสุการจนาเศรษฐ์ผอ.ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยนะคะ รีบแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบทันทีเลยค่ะ แหม ก็อันตรายจริงๆอะนะคะ ลูกกระสุนทั้งลูก ก็ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็ข่าวต่อไปค่ะ โอ้โหแค่ชื่อพาดหัวข่าวก็น่ากลัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ อดีตผัวโหดตัดเจ้าโลกกิ๊กเมียค่ะ สาเหตุก็เกิดมาจากการหึงหวงนะคะ เนื่องจากนายแลชำนาญทัพผู้ต้องหานะคะ เกิดหึงหวงนางขิมพันธ์วันคงอดีตเมียที่นาย อนันต์นานอกเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ไปติดพันอยู่ค่ะ ก็เลยโดนนายแลกับพวกเนี่ยนะคะ รุมกระทืบทำร้ายร่างกายก่อนที่จะชักปืนจ่อหัวเตรียมยิงนะคะ แต่ก็เกิดเปลี่ยนใจจับขึงไว้แล้วก็ตัดจูโยนทิ้งลงในบ่อน้ำข้างทางค่ะ จากนั้นตนและพรรคพวกก็ซิ่งปิกอัพหลบหนีออกไปนะคะ ซึ่งภายหลังเนี่ยอดีตเมียก็เปิดเผยว่าเพิ่งจะคบหาดูใจกับหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายได้เพียงแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นค่ะ ส่วนผัวเก่าก็เลิกลากันไปหลายปีแล้วนะคะ ก็ไม่คิดว่าใจจะเหี้ยมเกรียมขนาดนี้ค่ะ ก็เป็นข่าวที่น่าสลดใจมากทีเดียวนะคะ ในสังคมไทยในสมัยนี้น่ากลัวทีเดียวเลยละค่ะ มาต่อกันที่ข่าวกีฬากันบ้างดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ ผียื่น 35 ล้านแลกอากูเอโร่ค่ะ โดยที่ท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยอดกุนซือของผีแดงหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะคะ ได้ตกเป็นข่าว พร้อมที่จะเจรจาคว้าตัวเซร์คิโอ อากูเอโร่ซึ่งเป็นกองหน้าของทีมชาติอาร์เจนตินา โดยที่นายแอตเลติโกมาดริดพยายามอย่างหนักในการที่จะรั้งตัว นาย อากูเอโร่เอาไว้นะคะ พร้อมทั้งตั้งค่าตัว ไว้สูงถึง 50 ล้านพาวด์หรือราวๆ 2,750 ล้านบาทค่ะ ทำให้ทีมอื่นๆเนี่ยถึงกับถอดใจไปเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าท่านเซอร์เนี่ยนะคะก็หวังว่าจะต่อราคาลงมาเหลือ 35 ล้านพาวด์หรือราวๆ 1,925 ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็เป็นจำนวนที่เท่ากับที่เคยยื่นซื้อคาริมเบนเซม แต่ก็พลาดไปนะคะก็ต้องลุ้นดูค่ะว่าเซคิโอ อากูเรโอเนี่ย จะมีชื่ออยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่นะคะ ก็ต้องติดตามดูค่ะ ค่ะแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยข่าวบันเทิงนะคะ ที่คอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดค่ะ ที่มีชื่อว่าธงชัยคอนเสิร์ตแฟนซีแฟนซนค่ะ ที่ทำเอาแฟนๆ ทั้งฮอลล์ Impact Arena เนี่ยนะคะ ลุกแดนซ์กันไฟแลบเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าซูเปอร์สตาร์พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไทแม็กอินขออภัยค่ะแม็กอินไตเนี่ยนะคะขนเพลงฮิตสนุกๆ ในรอบ 25 ปีของแกรมมี่มาเขย่าต่อมความมันให้แฟนๆ ได้โยกกันมันทั้งฮอลล์เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งใครที่พลาดไปเนี่ยนะคะก็น่าเสียดายมากๆเลยละค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะ เราก็มีวิธีการลดน้ำหนักที่แปลกๆของประเทศบราซิลมาให้ชมกันค่ะ และนี่ก็คือวิธีการลดน้ำหนักแบบใหม่ของประเทศเขาอะนะคะ คือการลดน้ำหนักโดยใช้เฝือกค่ะ ซึ่งเฝือกนี้นะคะเป็นเฝือกชนิดพิเศษค่ะ ที่มีส่วนผสมจากสมุนไพร บวกกับเชื้อรานะคะ แล้วก็ส่วนผสมลับบางอย่างของเขาอะนะคะ ซึ่งมาเรียคอนทรีรัสผู้คิดค้นวิธีนี้นะคะ บอกว่าคนไข้เนี่ยนะคะจะต้องอยู่ในเฝือกประมาณ 30 นาที เพื่อที่จะลดเซลลูไลท์แล้วก็ ไขมันส่วนเกินที่ ติดอยู่ตามตัวของเราอะนะคะ โดยวิธีการลดน้ำหนักแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็กำลังระบาดไปถึงเพื่อนบ้านอย่างชิลีแล้วค่ะ แล้วก็คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะมาถึงบ้านเราอะนะคะ เมืองนอกนี่ชอบมีอะไรแปลกๆออกมาอยู่เรื่อยเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของดิฉันกับรายการเรื่องเล่าเช้านั้นทางทีวี 4 ช่องเสาวรีไทยแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ